สวัสดีครับ อยู่กับช่องของบุญรอดดั้มTeamนะครับ
ตั้งอาร์มให้มัน
วันนี้บุญรอดพามาดูทีมงานดั้มกิ่งกับเจ้าเขียวมรกต วันนี้ช่างมาทำอะไรให้กับเจ้าเขียวมรกต เดี๋ยวเราไปติดตามดูกันนะ นี่ จะมาลดปั๊มครับ เนื่องจากตั้งปั๊มรอบที่แล้วตอนที่วางเครื่องใหม่ๆมันแก่เกินไป
แล้วบูทได้เอามาใส่
ก็เลยจะมาคลายปั๊ม ออกสักหน่อยหนึ่ง น้ำมันมันจะได้ไม่กินเยอะ
หาแหวนมารองบอก
ให้ลดน้อยลงครับ
แต่เขาตัดออกไปเท่าไหร่
นี่ครับก็เริ่มทำแล้วครับ
ไอ้แท่นเครื่องครับ ต้องหาแหวนมางั้นนะลงเอา อ๋อเอาแหวนมารองเยอะๆบอก ใช่ลองไปกินนิดนิด ไอ้คันนี่แหละมันก็มีแต่เครื่อง
นี่
ฮัลโหล เออ
มันตั้งแรงเกินไปใช่ไหม
เออ
มันตั้งแรงเกินไปไง
มันตั้ง
เออเออเอออยู่ตรงไหน
ที่แรก มันนั่นตั้งให้น้ำมันกินน้ำมันหน่อยไงทีนี้มันกินเยอะ
มันกินเยอะเกินไป
เออ
ก็เลยจะมาคลายหน่อย
เลยคลายหน่อย
คลาย เดี๋ยวเราต้องดูอีกว่าคลายแล้วเป็นยังไง
ที่มันรั่วตรงนี้
ใช่ไหม
ฮะ
ต้องคอยดูอีกใช่ไหม
คอยดูยังไง
ก็คือถ้าตั้งคลายไปแล้วแรงมันจะได้ไหม
ก็ต้องดูอะ
ต้องดูใช่ไหมล่ะ ไอ้รอบที่แล้วเราตั้งมากเกินไปมันกินน้ำมัน
อ๋อตัดตรงนี้
ที่แรกก็ตั้งมันต้องครึ่งรอบ
ครึ่งรอบไอ้นี่จะเอา15ครึ่งหนึ่ง
ถ้า15น่าจะพอดีมั้ง
น่าจะพอดี แล้วตรงเอาอะไรไปนะ น็อตเลย
อันนี้มันเร่งสุดปุ๊บมัน
มันดังฮู้ฮู้เฮ้
เหมือนกับ
ผมยังว่าเมื่อวานนี้ผมยังว่าเลยว่าเอ๊ะทำไมเครื่องมันดังฮู้ฮู้ฮู้เหมือนเจ้าคุณปู่ไง
<laughs> นั่นแหละ
เจ้าคุณปู่โกมาสุ200อ่ะมันจะฮู้ฮู้ไปเลย ช่วงนี้ก็บรรดาหกล้อ
ถ้าเราไม่เร่งสุด
จอดๆก่อนนะ
มันก็ ทำแบบ เก็บงานก็ลำบาก
มันไม่เร็ว
มันช้า
ช้าเราเร่งไม่สุดนี่มันก็ช้าแต่ถ้าเราเร่งสุดมันก็เครื่องก็
ได้สองตัวจัน
แรงพูด
ปาตุงไปไหนล่ะ
ไปเชื่อมน็อต
ไปเชื่อมน็อต นู่นออกไปแล้วไปเชื่อมน็อตแล้ว เดี๋ยวจะคลายนะปรับแต่งอีกสักหน่อยหนึ่ง
โอ้ยพอบอยได้
ไม่ยากแล้วครับแป๊บเดียวตั้ง ให้มันเข้ากับกันครับอย่างที่ช่างเขียวว่าแหละ เดี๋ยวเราตั้งนี่ วัด pressure ด้วยอะไรด้วย ให้มันเข้ากันครับ เดี๋ยวเรารอ อ่ะ
รถ
เดี๋ยวมาดู นี่ล้างวาล์วใช่ไหม
ช่างวินไม่หวงวิชาเลยแกจะบอกหมด
หวงก็เท่านั้นแหละครับผมทำไม่เป็นหรอก
ไม่มีหวง
ดูนะพ่อกับลูกหยอกกัน หยอกอยู่บ้านไม่พอมาหยอกอยู่หน้างานกันอีก
เอาเฮีย
เครื่องทำไมมันละลายเงี้ย
ฮะ ดู
อันนี้เขาเฮ็ดอหย่างเนี่ย
ฮะ ซ่อมรถ
โอเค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 
เอ๊ะรู้สึกว่ากล้องจะอ้อมรถเลยนะ
ลุงมัน
ปานนักข่าวใช่ไหม
เช็คดูแล้ว
นี่ล้างครับ
โอ้ยแต่เคยเจียงโมง
เดี๋ยวเนี่ย
ต้มเลย
มันจี้เรื่องนี้ความร้อนเริ่มเหรอ
กล้องเนี่ย
ล้างวาล์วออกมา
เกิน ยูทูบเบอร์นี่ประมาณกี่คนเฮียเอานับสิ
ผมว่าน่าจะประมาณ100ได้นะ
ประมาณ100เลย
เป็นร้อยยูทูบเบอร์บ้านกวดนี่เป็นร้อย
เต็มตรงนี้เลย
ลูกเด็กเด็กแดงทำหมด
ยังไงผมจะ
อีกหน่อยก็คนแก่
ต้องล้างนี่จะล้างตรงนี้ก่อน
เดี๋ยวกำลังครับกำลังล้างกำลังซ่อมกัน
เฮียสาบอกว่ายูทูบเบอร์ประมาณ100คนนะครับ
ประมาณเป็นร้อยอ่ะ
แล้วไม่ใช่นะครับเรา
โอลิงมันรั่วนะครับกำลังเปลี่ยนอยู่ออกมาล้าง
เขาเรียกอะไรนะเขาเรียก ภาษาอังกฤษเขาเรียกอะไรนะ
โอ้โหนี่กล่องโอลิงช่าง
เนี่ย
อะไรครับ
ภาษาที่เขาซ่อมบำรุงอ่ะเขาเรียกอะไรนะเขาเรียก
ผมไม่รู้หรอกครับ
เอ๊ะเขาเรียกอะไรนะ เวลาเราเช็ครั่วเช็คซึม
ดูดิโอลิง
ภาษีกลางงางเอาสิครับ
เป็นชั้นๆเลยครับเนี่ยโอ้โหเต็มเลย
ไม่ต้องสืบเลยใช่ไหมไม่ต้องวิ่งหาเลยครับ
วิ่งหา
ต้องการตัวไหนนี่มีหมด
มีหมด กล่องนี้กล่องโอลิงนะฮะ
คันนี้นี่ ปาตุงบอกว่าจะเก็บเป็นมรดก
มีสิทธิ์หายครับ
เป็นมรดก
จะเก็บเป็นมรดกนะครับ
ใช้เอา ไว้อย่างนี้แหละ
ครับ
ทำไม่จนทำไม่ได้แล้วปลูกสะระแหน่เลย
ใช่ แล้วก็ ออกคันใหม่เลย
เอาไป จอดไว้ เป็นที่บ้าน เรียบร้อยนะ
บอกว่าคนใดคนละ25 30เที่ยวเวลามาแท้ๆก็ได้8เที่ยวประมาณนี้
โอ้ยแซงไม่มาเขาล่อกัน
ช่วงนี้ก็เปลี่ยนโอลิงก่อนปั๊มก็คายแล้ว
วิ่งไกลสายสองใต้
เดี๋ยวอีกสักหน่อยก็จะลองเครื่อง
เซอร์
มามันนี่ซ้อมรถอีกกว่านี้โอ้ยยังวะ
เราไม่ซีเรียสครับเราไม่ซีเรียส
แซมนี่
หยิบมาไม่ซีเรียส
เอาไปไหนกันนะไปไหนกันนะฮะ นู่น เจอมิมโรเล็กพูดกันไปพูดเดินหนีเลย
เราจะไปดูรถไหม
เลยอ๋อไปดูรถใหม่กัน
เอารถไม่ลูกแล้ว
จักบาทจักบาท
51,000
ดูแค่
อะไรมือใหม่ได้ไหม
มือสอง
มือสอง51,000
90,000
ใช่รุ่นนี้90,000มอเตอร์ไซค์นะครับมอเตอร์ไซค์ไม่ใช่แม็คโคร
ซื้อรถไม่ได้ ไม่เห็นรถนะ
ทำไมอ่ะ
แค่ดูแค่รูปโทรสั่งเอามาส่งเลยคืนมาจากนนท์
เลย 51,000
51,000พร้อมส่ง
ป้ายทะเบียนพร้อมทุกอย่างพร้อม
เรียบร้อย
รุ่นนี้เป็นแสน
ข้างในที่ทิ้งรถเมียเลย
เขาโอนให้บ่
ไม่ครับโอนเอง
PC
เขาโอนลอยมา
โอนอีก2 ครั้ง
ไอ้ยี่ห้ออะไร PCX ใช่ไหม
PCX
ไม่เขาโอนลอยมาเราก็
PCX ใช่ PCX ลูกชายมิมโรเล็กออกมาครับมาส่งกันเมื่อคืน
ไม่ซื้อให้ไม่ได้ครับงอนครับ
51,000งอน
งอนครับขับรถนี่ไม่มีแรงจม พอ PCX มาลงนี่ยิ้ม
รถแรงบ่
ระวังเผาข้างขาดเด้อ
รถแรง
แรงเนาะ
อ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
ก็ให้กำลังใจเขาครับเขาขยัน
เดี๋ยวลองมาดูมาลองดูรถก่อนนะ
ลูกชาย
นี่ไปเกี่ยวกับมีดอก
นี่ครับ ช่างเปลี่ยนโอริงอะไรให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะลองดูครับวอร์มเครื่องดู
ไม่บางทีมันกระตุ้นดี มันว่าพี่ดี
ว่าเป็นยังไงมั่ง
มันไปเฮ็ดให้เฮาเสียใจเฮากับ
ทางนี่ก็ แต่งไว้เรียบร้อยนะเดี๋ยวเราจะลงชั้นสองกัน
ครับ
นี่ฮะลงชั้นสองกัน
สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนชาวยูทูบ
อันนี้ครับหลังเราจากเปลี่ยนโอริงแล้วคลายปั๊มแล้วตอนนี้เรากำลังจะปรับ
นี่ครับช่างมินมาตั้งเครื่องใหม่แล้วครับ
แรงดันครับหรือ pressure ให้มัน balance กันครับ
ต้องตั้งใหม่
รอบที่แล้ว
เครื่องระวัง
มิมผู้จัดการมิมบอกว่าน้ำมันน่ะเคยเติมวันละ4ถัง แต่ทุกวันนี้เติมวันละ6ถังจำนวนเที่ยวเท่ากันการทำงานเท่ากันครับ
สายพาน
มันกินน้ำมันเกินไปครับรอบที่แล้ว ตั้งปั๊มโซล่าแรงเกินไปครับ นี่ก็เลยลดลง มาดูดิว่าพอลดลงแล้วมันจะเข้าสู่ระบบเดิมไหม นี่หลังยืดเส้นยืดสายฮะ ไม่ใช่ว่าลดลงแล้วมันไม่เข้ากันก็ไม่ได้นะ นี่ครับช่างกำลังลดลง
เสียงอะไรเสียงสายพาน
รอบที่แล้วนี่มันกินน้ำมันเกินไปครับเลยเรียกช่างวิน
สายพาน พาน ต้องตั้งสายพานใหม่
นี่ช่างประจำคันนี้แหละครับที่เคยมาปรับตั้งปั๊มให้ใหม่ๆตอนที่ว่า ทำเครื่องแล้วเครื่องโหลดน่ะนั่นแหละ ช่างคนเดียวกันครับ ลองดูครับ ช่างนี้เก่งเหมือนกันนะฮะ ลองดูครับ ปรับหากัน คลายกัน คลายปั๊มออกหน่อยหนึ่งธรรมดาเคยครึ่งเกลียว นี่คลายออกครึ่งของครึ่งเกลียวครับ อย่ามาดูกันนะฮะ เดี๋ยวก็จะได้ลุยงานต่อ นี่ ช่างเขามีตัววัดความดันนะเร่งเครื่องดูแล้วก็ดูด้วยว่ามันได้ไหมนี่
เห็นผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ได้
อ่ะ
ผมกำนันครับ
เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ช่างก็ล้างเลิ้งอะไรให้มันดูสะอาดหน่อย
ไม่ใช่ครับจะถอดดีครับ
จะถอดอีกเหรออ้าว ไอเราก็นึกว่าเสร็จแล้วจะถอดโอ้ยถอดก็อีกนิดนิดหน่อยๆ ปรับเข้าหากัน
สายพานหย่อนครับเสียเครื่อง จะต้องตั้งสายพานก่อนทำงาน
อ่ะเดี๋ยวเรามา คอยติดตามดูนะครับ หลังจากช่างซ่อมเสร็จแล้วจะเป็นยังไง
เรือครับ
แรงกว่าเดิมอีกไหม
ไม่เอาแรงครับ
เอาอะไร ไม่เอาแรงจะเอาอะไร
เอาเร็ว
เอาเร็ว เร็วเลย
เอาฟาสเป็ด
ฟาสเฟส อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้บุญรอดขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับ ฝากติดตามด้วยนะครับบุญรอดดั้มTeamสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ